สนับสนุนรายการโดย จี พี เอ็กซ์
จี พี เอ็กซ์
ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและกลับมาพบกับการเปรียบเทียบสเปคทางเทคนิครถมอเตอร์ไซค์รุ่นต่างๆ โดยพวกเราทีมงาน MotoRival กันอีกครั้งนะครับสำหรับในวันนี้ผมจอห์น MotoRival จะขอพาเพื่อนๆไปเปรียบเทียบสเปคทางเทคนิคของรถมอเตอร์ไซค์รุ่นหนึ่งที่มันมีแนวโน้มสูงมากๆเลยนะครับว่าจะถูกเปิดตัวในประเทศไทยของเราเร็วๆนี้นั่นก็คือตัวรถ Honda ADV 350 รถมอเตอร์ไซค์แนว เอส ยู วี หรือว่าอเนกประสงค์คันล่าสุดที่เชื่อว่าน่าจะมีใครหลายๆคนรอคอยการมาของมันอยู่มากพอสมควร ส่วนคู่เปรียบของมันในคราวนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับแต่เป็นตัวรถ Honda Forza 350 ที่ถือว่าเป็นร่างต้นของมันนั่นเองซึ่งสาเหตุที่ผมต้องนำเอาสเปคของพวกมันมาเทียบกันก็เพื่อที่เพื่อนๆจะได้รู้กันนั่นแหละนะครับว่าตัวรถสองคันนี้มีความแตกต่างกันอย่างไรบ้างโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับคนที่ยังคงลังเลอยู่ว่าจะเอาคันไหนดีระหว่าง Forza หรือว่า ADV แต่ทางนี้ก่อนที่จะไปเปรียบเทียบกันผมขอชี้แจงก่อนนะครับว่าสเปคของตัว ADV 350 ที่ผมจะนำเอามาเปรียบเทียบเนี่ยจะเป็นสเปคของตัวรถในทวีปยุโรปนะครับซึ่งในตอนที่มันขายไทยจริงๆอาจจะมีการปรับเปลี่ยนค่าบางอย่างไปก็ได้แต่คิดว่าคงบวกลบไม่มากเท่าไหร่นักและจุดแรกที่ผมจะทำการเปรียบเทียบก่อนก็แน่นอนครับว่าจะต้องเป็นในส่วนของเครื่องยนต์ซึ่งอย่างที่ทุกคนทราบกันดีครับว่าทั้ง ADV 350 แล้วก็ Forza 350 เนี่ยต่างก็ใช้เครื่องยนต์บล็อกเดียวกันนะครับนั่นก็คือเครื่องยนต์บล็อก Honda อี เอส พี Plus หนึ่ง ลูกสูบ Single Overhead Camshaft สี่ วาล์วระบายความร้อนด้วยน้ำและมีขนาดความจุสุทธิอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบเก้าจุดหนึ่งหก ซีซี จากขนาดกระบอกสูบ เจ็ดสิบเจ็ด มิลลิเมตรคูณช่วงชักอีก เจ็ดสิบจุดเจ็ด มิลลิเมตรอย่างไรก็ตามครับดูเหมือนว่าด้วยจุดประสงค์ในการใช้งานที่แตกต่างกันจึงทำให้ทาง Honda ได้มีการปรับเซตแล้วก็ปรับจูนเครื่องยนต์ลูกนี้ใหม่เล็กน้อยในตัว ADV 350 เพราะในขณะที่ตัว Forza มีแรงม้าอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดสามหก ตัวที่ เจ็ดพันห้าร้อย รอบต่อนาทีและแรงบิดสูงสุดอีก สามสิบเอ็ดจุดเก้า นิวตันเมตรที่ ห้าพันสองร้อยห้าสิบ รอบต่อนาทีตัวเลขเดียวกันนี้ใน ADV 350 จะลดลงเหลือ ยี่สิบเก้าจุดสองสาม แรงม้าที่ เจ็ดพันห้าร้อย รอบต่อนาทีและแรงบิดสูงสุดก็ลดลงอีกนิดหน่อยเหลือ สามสิบเอ็ดจุดห้า นิวตันเมตรที่ ห้าพันสองร้อยห้าสิบ รอบต่อนาทีซึ่งจะเห็นได้ว่าแม้มันอาจไม่ได้ดูเยอะมากเท่าไหร่นักแต่น่าจะส่งผลถึงบุคลิกในการใช้งานเครื่องยนต์อยู่ไม่มากก็น้อยซึ่งเพื่อนๆต้องไม่ลืมนะครับว่านี่ยังไม่รวมถึงการปรับเซตตัวระบบส่งกำลังซึ่งเป็นแบบ ซี วี ที ด้วยว่าจะถูกออกแบบมาอย่างไรในตัว ADV 350 และถึงแม้ตัวเลขกำลังสูงสุดที่ได้จะน้อยกว่าร่างต้นแต่ปรากฏว่าในขณะที่ Forza 350 มีอัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ สามสิบจุดศูนย์ กิโลเมตรต่อลิตรฝั่ง ADV 350 กลับกินน้ำมันมากกว่านะครับก็คือจะลดลงมาเหลือ ยี่สิบเก้าจุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตรคือมันก็ต่างกันเล็กน้อยจริงๆนั่นแหละนะครับเพียงแต่ว่าในยุคที่น้ำมันแพงแบบนี้ถ้ารถประหยัดน้ำมันได้ยังไงก็ดีกว่าอยู่แล้วโอเคครับแม้ว่าเครื่องยนต์ของรถมอเตอร์ไซค์ทั้งสองคันนี้เนี่ยจะไม่ได้มีความแตกต่างกันมากเท่าไหร่นักแต่ถ้าพูดถึงเรื่องของระบบกันสะเทือนนี่แหละครับคือจุดที่ตัว ADV 350 มีความแตกต่างจากตัว Forza 350 มากที่สุดไม่นับหน้าตาที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับโดยในขณะที่ Forza 350 มาพร้อมกับชุดโช้คอัพตะเกียบคู่หัวตั้งขนาดแกน สามสิบสามมิลลิเมตรทางด้านหน้า และโช้คคู่หลังก็ยังสามารถปรับเซต preload ได้อีก เจ็ด ระดับของ ADV 350 เนี่ยจะมีการปรับไปใช้ตัวชุดโช้คอัพตะเกียบคู่หัวกลับทางด้านหน้านะครับซึ่งมีขนาดแกนใหญ่ถึง สามสิบเจ็ดมิลลิเมตรแล้วยังยึดเข้ากับชุดเฟรมด้วยแผงคอ สอง ชั้น ไม่เพียงเท่านั้นตัวโช้คหลังแม้จะไม่สามารถปรับเซตค่าใดๆได้เลย แต่ก็เป็นโช้คแก๊สที่มีกระปุกแยกออกมา นอกจากนี้การเซตช่วงยุบของโช้คที่อยู่ใน ADV 350 ยังเยอะกว่า Forza 350 ด้วยนะครับ ทั้งนี้ก็เพื่อให้มันรองรับการใช้งานที่สมบุกสมบันมากกว่านั่นเอง ส่วนชุดล้อที่ให้มาแม้ว่าจะเป็นล้ออัลลอยเหมือนกัน รัดด้วยยางไซส์เดียวกันคือไซส์ หนึ่งร้อยยี่สิบทับเจ็ดสิบขีดสิบห้า ทางด้านหน้า แล้วก็ หนึ่งร้อยสี่สิบทับเจ็ดสิบขีดสิบสี่ ทางด้านหลัง แต่ถ้าสังเกตลายล้อกันให้ดีเนี่ย เราจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะครับว่าลายล้อของตัว ADV 350 นั้นมีซี่ที่ถี่กว่าของ Forza 350 มาก ซึ่งทั้งนี้มันก็ถูกออกแบบมาด้วยโจทย์เดิมนั่นแหละนะครับ เพื่อที่ว่ามันจะได้รองรับแรงกระแทกต่างๆ จากหลุมบ่อได้มากกว่าเดิม ส่วนระบบเบรกของตัว Forza แล้วก็ ADV 350 นั้นถือว่าไม่ได้มีความแตกต่างกันมากเท่าไหร่นักนะครับ เพราะต่างก็เป็นแบบดิสเดี่ยวขนาด สองร้อยห้าสิบหกมิลลิเมตรทำงานร่วมกับปั๊ม floating mount สอง ลูกสูบทางด้านหน้า และเป็นแบบดิสเดี่ยวขนาด สองร้อยสี่สิบมิลลิเมตรทำงานร่วมกับปั๊ม floating mount หนึ่ง ลูกสูบทางด้านหลังเหมือนกันทั้งคู่ ที่สำคัญคือแม้แต่ระบบ เอ บี เอส เองก็ยังให้แบบ Dual Channel เหมือนกัน ตัว ADV 350 ไม่ได้ถูกตัดระบบ เอ บี เอส ออกไปเหมือนอย่างรุ่นน้องของมันในคลาส หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ แน่นอนว่าในจุดถัดไปอย่างที่ผมได้บอกไปก่อนหน้านี้นะครับว่าตัว Forza 350 เปรียบเสมือนกับร่างต้นของ ADV 350 ดังนั้นชุดเฟรมของพวกมันเนี่ยจึงถือว่าเหมือนกันแทบจะเป๊ะๆเลยนะครับ ก็คือเป็นแบบ Steel Underbone หรือก็คือโครงเหล็กท่อกลมแบบมาตรฐานทั่วๆไปสำหรับรถสกูตเตอร์ ซึ่งเท่าที่ผมได้หาข้อมูลมาเนี่ยทาง Honda ไม่ได้มีการระบุไว้นะครับว่าพวกเขาได้ทำการปรับปรุงในเรื่องของแชสซีหรือว่าโครงของตัว ADV 350 ให้มีความแข็งแรงมากขึ้นกว่าตัว Forza หรือไม่ ส่วนตัวเลของศาแผงคอแล้วก็ระยะ trail ถ้าเป็นตัวรถ Forza 350 สเปคประเทศไทยจะมีองศาแผงคออยู่ที่ ยี่สิบหกจุดสาม องศา และระยะ trail อีก เก้าสิบเอ็ด มิลลิเมตร ในขณะที่ตัว ADV 350 เนี่ยจะมีองศาแผงคออยู่ที่ ยี่สิบหกจุดห้า องศา ซึ่งชันมากกว่า แล้วก็มีระยะ trail อยู่ที่ แปดสิบเก้า มิลลิเมตร ซึ่งสั้นกว่านะครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือตัวรถ Forza 350 สเปคทวีปยุโรปนั้น ดันมีทั้งองศาแผงคอ แล้วก็ระยะ trail ที่เท่ากันกับ ADV 350 เป๊ะๆเลย ดังนั้นจึงไม่แน่ว่าพอ ADV 350 ถูกเปิดตัวในประเทศไทยของเราแล้ว มันอาจจะถูกปรับเซตใหม่ให้มีองศาแผงคอ แล้วก็ระยะ trail เท่ากับตัว Forza 350 สเปคประเทศไทยก็ได้ ซึ่งเราคงต้องมารออัปเดตข้อมูลกันอีกที ด้านตัวเลขระยะฐานล้อหากเป็นตัว Forza 350 จะมีระยะฐานล้ออยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย กับอีก สิบ มิลลิเมตร แต่ของ ADV 350 จะยาวขึ้นอีกนิดนะครับ เป็น หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร หรือก็คือมากกว่ากันอยู่ที่ สิบ มิลลิเมตรนั่นเอง ส่วนตัวเลขมิติตัวรถหากเป็นตัว Honda Forza 350 จะมีด้านกว้างอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบสี่ มิลลิเมตร ด้านยาว สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด มิลลิเมตร และด้านสูง หนึ่งพันสามร้อยหกสิบสอง ถึง หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ด มิลลิเมตร และในขณะเดียวกันฝั่ง ADV 350 ก็จะมีด้านกว้างที่มากกว่าร่างต้นของมันพอสมควรนะครับ ก็คือขยับขึ้นมาเป็น แปดร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตร ด้านยาวก็มากกว่าด้วยเป็น สองพันสองร้อย มิลลิเมตร แต่ด้านสูงเนี่ยทาง Honda กลับมีการระบุค่าแค่เพียงค่าเดียวนะครับ ก็คืออยู่ที่ หนึ่งพัน สี่ร้อยสามสิบ มิลลิเมตร ซึ่งจนตอนนี้ผมเองก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเป็นเลขตอนที่ปรับ windshield ต่ำสุดหรือว่าตอนที่ปรับ windshield สูงสุด แต่ดูทรงแล้วน่าจะเป็นตอนที่ปรับ windshield ต่ำสุดมากกว่า เพราะมันเพิ่มขึ้นจากตอนที่ Forza สามร้อยห้าสิบ ปรับ windshield ไว้ต่ำสุดไม่มากเท่าไหร่นัก อย่างไรก็ดีครับแม้ตัวระบบกันสะเทือนของตัว ADV สามร้อยห้าสิบ จะเป็นแบบช่วงยุบเยอะพิเศษ แต่ปรากฏว่าความสูงเบาะของมันกลับเยอะกว่าร่างต้นแค่เพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ นั่นก็คือในขณะที่ Forza สามร้อยห้าสิบ มีความสูงเบาะอยู่ที่ เจ็ดร้อยแปดสิบ มิลลิเมตรของ ADV สามร้อยห้าสิบ เนี่ยก็เพิ่มขึ้นมาอีกแค่ ห้า มิลลิเมตรเท่านั้นนะครับ เป็น เจ็ดร้อยแปดสิบห้า มิลลิเมตร ส่วนข้อมูลอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันก็คือในเรื่องของความสูงใต้ท้องรถ เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยตอนที่มันเปิดตัวใหม่ๆก็มีใครหลายๆคนเถียงกันอยู่ไม่น้อยนะครับว่าเฮ้ยทำไม ADV สามร้อยห้าสิบ ถึงมีความสูงใต้ท้องรถที่เตี้ยกว่า Forza สามร้อยห้าสิบ ที่ขายในไทย เพราะในโบรชัวร์วางจำหน่าย Forza สามร้อยห้าสิบ ในประเทศไทยจะมีการระบุตัวเลขตรงนี้ไว้อย่างชัดเจนนะครับว่าจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด มิลลิเมตร ส่วน ADV สามร้อยห้าสิบ จะมีการระบุตัวเลขตรงนี้เอาไว้ในเว็บไซต์ของ Honda ทวีปยุโรปที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า มิลลิเมตร ซึ่งมันก็น้อยกว่า Forza สามร้อยห้าสิบ ในประเทศไทยอยู่ สอง มิลลิเมตรจริงๆ แต่ทั้งนี้ถ้าหากเราลองไปดูสเปคของ Forza สามร้อยห้าสิบ ในทวีปยุโรปเราก็จะพบความจริงนะครับว่า ADV สามร้อยห้าสิบ เนี่ยมันถูกยกตัวรถให้สูงขึ้นกว่า Forza สามร้อยห้าสิบ จริงๆ เพราะว่าร่างต้นของมันเนี่ยมีความสูงใต้ท้องรถแค่เพียง หนึ่งร้อยสามสิบห้า มิลลิเมตรเท่านั้นในทวีปยุโรป นั่นจึงหมายความว่าในความเป็นจริงแล้วตัว ADV สามร้อยห้าสิบ ควรจะสูงกว่า Forza สามร้อยห้าสิบ อยู่ สิบ มิลลิเมตรนะครับถ้าหากเป็นสเปคประเทศเดียวกัน ส่วนความจุถังน้ำมันเนี่ยให้ความจุมาเท่ากันเป๊ะๆเลยนะครับอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดเจ็ด ลิตร เผลอๆถ้าแกะถังออกมาเนี่ยน่าจะเป็นถังรุ่นเดียวกันเลยก็ได้ ส่วนน้ำหนักตัวรถก็จัดว่าแทบไม่หนีกันเลยนะครับ เพราะในขณะที่ Forza สามร้อยห้าสิบ สเปคประเทศไทยมีน้ำหนักตัวรวมของเหลวอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า กิโลกรัม หรือถ้าเป็นตัวพิเศษ Road Sync Edition ก็จะมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นมาอีกนิดเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบหก กิโลกรัม ซึ่งตัวเลขที่ว่านี้เนี่ยจะเท่ากันกับน้ำหนักของตัว ADV สามร้อยห้าสิบ เป๊ะๆเลยนะครับ เพราะฝั่ง ADV สามร้อยห้าสิบ เองก็มีน้ำหนักตัวรวมของเหลวอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบหก กิโลกรัมเช่นกัน ด้านระบบอิเล็กทรอนิกส์อื่นๆ แล้วก็จุดขายเพิ่มเติม ถ้าเป็นตัว Forza สามร้อยห้าสิบ จะมาพร้อมกับชุดระบบไฟส่องสว่างแบบ Full LED รอบคัน แล้วก็มีระบบความปลอดภัยเสริมเข้ามาอีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือ Honda Selectable Torque Control ซึ่งผู้ขี่สามารถเปิดปิดได้ ตัว windshield ก็สามารถปรับเซตความสูงได้ด้วยระบบไฟฟ้า มีระบบกุญแจแบบ Keyless แล้วก็พอร์ตชาร์จไฟ ยู เอส บี Type C มาให้ ส่วนชุดหน้าจอมาตรวัดจะยังคงเป็นแบบกึ่งอนาล็อกกึ่งดิจิตอลขณะที่ออปชันเสริมก็คือระบบ Honda Smart Voice Control System นั้นเป็นออปชันที่จะมีให้เฉพาะตัวรถรุ่นบน ซึ่งก็คือ Forza สามร้อยห้าสิบ Road Sync Version ที่เพิ่งติดตั้งและทำขายได้ไม่นานเท่านั้นเอง ส่วนตัว Honda ADV สามร้อยห้าสิบ ระบบไฟส่องสว่างรอบคันก็จะเป็นแบบ Full LED เช่นกัน แต่ตัวระบบ Honda Selectable Torque Control ของมันจะไม่ได้มีแค่เพียงฟังก์ชันในส่วนของการเปิดปิดเท่านั้น ทว่าผู้ขี่ยังคงสามารถปรับความไวในการทำงานของมันได้ถึง สอง ระดับอีกด้วย นอกจากนี้ก็มีออปชันที่เกือบจะคล้ายกันกับร่างต้นเป๊ะๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวระบบกุญแจแบบ Keyless แล้วก็พอร์ตชาร์จไฟแบบ ยู เอส บี Type C ขณะที่ตัว windshield หน้าเนี่ยจะถูกตัดระบบปรับไฟฟ้าออกไป ผู้ใช้ต้องปรับความสูงของมันด้วยตัวเองแบบ สอง สเต็ปเท่านั้น ทว่านั้นก็แลกมากับชุดหน้าจอมาตรวัดแบบ Full Digital แอล ซี ดี ที่มีระบบ Honda Smartphone Voice Control System ติดมาให้เลยตั้งแต่ออกโรงงานแบบ Built-in คือตอนขายจริงทาง Honda จะตัดออปชันนี้ออกไปก็ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นตัวรถที่มีออปชันนี้เนี่ย จะไม่มีประกับสวิตช์แยกออกมาอีกชุดหนึ่งเพื่อควบคุมระบบนี้โดยเฉพาะนะครับ การควบคุมระบบต่างๆของตัวรถไม่ว่าจะเป็นตัวไฟเลี้ยวหน้าจอ หรือว่าไฟผ่าหมาก จะรวมกันอยู่ในประกับทางด้านซ้ายเพียงอย่างเดียวร่วมกันกับตัวระบบ เอช เอส วี ซี ที่ว่านี้เลย ไม่ได้ดูเกะกะแต่อย่างใด แน่นอนครับ เนื่องจากในวันที่ผมอัดเสียงอยู่นะตอนนี้ตัวรถ Honda ADV 350 ยังไม่ได้ถูกเปิดตัวอย่างเป็นทางการ ดังนั้นเราจึงไม่สามารถเปรียบเทียบได้ว่า ราคาของมันจะมีความแตกต่างจากตัว Forza สามร้อยห้าสิบ มากแค่ไหน แต่เท่าที่ผมได้ยินมาคร่าวๆเนี่ย ADV 350 น่าจะแพงกว่า Forza สามร้อยห้าสิบ ประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับ แต่จะหมื่นเท่าไหร่สุทธิแค่ไหน ผมก็ขอฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน YouTube Channel MotoRival รวมถึงไปกด Following แล้วก็กด See First Fanpage Facebook MotoRival กันเอาไว้เลยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการอัปเดตข้อมูลข่าวสารในครั้งต่อๆไปจากพวกเรา ส่วนในวันนี้ผมจอห์น MotoRival ขอตัวลาเพื่อนๆกันไปก่อน แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ จี พี เอ็กซ์